มาค่ะมาเริ่มมาดูกันต่อค่ะกำลังจะเริ่มทำการแข่งขันในเซตที่1นะคะในการแข่งขันในประเภทคู่ผสมรอบ4ทีมนะคะ ระหว่าง ฮังการีพบกับ ไทยนะคะคู่ต้นนิดค่ะเริ่มนะคะ 0-0 เสิร์ฟลูกแรกเสิร์ฟติดเน็ตไปค่ะ ขยับกล้องนิดหน่อยตอนนี้เรามีใครเข้ารอบแล้วบ้างเนี่ยแหละค่ะกำลังแข่งอยู่ต้องมาลุ้นคู่นี้นะคะ สวย แกแล้วแกแล้ว อย่าว่าลงนี่ดีจ้ะ จ้า จ้า เอาเขาก็ สนามไม่ดีเหมือนกัน แต้มแรกเป็นของไทยแล้วขึ้นนำไปก่อน 1-0 ค่ะ ลูกที่ใช้สายตาตัดสินเช่นเอ็ดวันถ้าไม่แน่ใจควรขอ challenge แมตช์นี้ไม่มี challenge นะคะทุกคน ถึงมีก็ต้องมีรอบชิงนะคะรอบรองจะไม่มีมีแค่รอบชิงเท่านั้นนะคะ ถ้ากรรมการตัดสินแล้วเราก็เลยเถียงไม่ได้ค่ะ ตอนนี้สนามพังนะเขากำลังทำสนามอยู่ มาต่อกันค่ะ ทีนี้เซิร์ฟ ลูกเสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตไป ใช่ค่ะสองคู่เมื่อกี้เรา ได้เหรียญทองแดงไปแล้วนะคะเหลือตอนนี้เหลือคู่ผสมค่ะ แต้มตอนนี้1 เท่านะคะ ถ้าโดนใบแดงจะมีผลอย่างไรครับ ตามกติกาเขียนว่าอาจจะโดนให้ออกจากการแข่งขันนะคะเขาใช้คำว่าอาจจะแต่ว่าเมื่อกี้ตอนโดนที่เซอร์เบียโดนนะคะในประเภทผู้ชาย เขาไม่ได้โดนให้ออกจากการแข่งขันแต่ว่าเขาโดนบอกว่าโดนตัดคะแนนแอดก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขากำลังคุยกันอยู่ค่ะ แต้มตอนนี้เรานำไปแล้ว2-1ค่ะ แต้มตอนนี้2 เท่ากันนะคะเมื่อกี้พินิเสิร์ฟ number 4ค่ะ สวย หยอดเบาๆก็ได้แล้วครับ ซื้อในเด้อลูกนี่ซื้อแน่
เดี๋ยวนี้มีลูกหยอดแล้วนิตยาไก่ย่าง
นิตยาไก่ย่างเริ่มมีลูกหยอดแล้วค่ะทุกคน ไม่ใช่กัปตันนี่นะเป็นนิตยาไก่ย่างนะ เน็ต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  แต้มตอนนี้2-3นะคะ ฮังการี2เรา3ค่ะ ไป เรายังได้อยู่แก้หัวมาจับหนึ่งสองใสว้า เป็นแต้มของเรานะคะตอนนี้แต้มอยู่ที่4-2ค่ะ โดนใบแดงเท่ากับสละสิทธิ์ทุกคนไอ้ก็คิดเข้าใจว่าอย่างนั้นนะแต่พอเจอจริงๆอ่ะก็ยังไม่เคยเจอไงแต่พอเจอจริงๆเขาก็ยังให้เล่นต่อนะคะ
Yeah. Like it or love it, it's double or nothing. You ain't getting money, the nigga you bugging. They mass fat, you know I'ma hug it. Low by the truck, fuck up the budget.
อันนี้ก็ต้
Passing it down, then I'm a bucket.
องลองดูนะคะ
OD, you know I what does it.
ไทยได้เหรียญทองหรือยังครับ
If it ain't moonlight, we cannot discuss it. Her name ain't Erica, she finna bust it. Her name ain't Megan, but yeah, she a stallion.
ยังค่ะตอนนี้
The way they be dressing, man, I
กำลัง ในประเภทคู่ชายนะคะเราได้เหรียญทองแดงนะคะทั้งคู่เลยค่ะตอนนี้กำลังเริ่มแข่งในคู่ผสมในรอบ4ถ้าเราชนะเราได้เข้าชิงนะคะ
Putting it there, she stacking it
โอ้โหลูกนี้หยอดไปเอ็ดบอลนะคะ
the one in the hole, just like a golfer. If you ain't leeching,
เอ็ดบอลจากการเล่นเริ่มเล่นลูกที่หนึ่งใหม่นะคะ
niggas ain't got it. They just be talking. They gon' tell you what you wanna hear.
แอดก็งงเหมือนกันทุกคนกำลังคุยอยู่ว่ายังไงแต่ว่าอันนี้ไม่นะคะ อันนี้ไม่เขายังให้เล่นต่อนะแอดก็งงเหมือนกันว่าสรุปยังไง
So how can I name me a rap?
ใส่
Then you get rich,
กัปตันนิดนะเตะทีนู่นนะหลังป้ายค่ะ
How you in first, but you coming in second and watching your next, so you gotta protect it.
แต้มตอนนี้ เรานำไปที่2-5ค่ะ
So step it. Eyes on me,
นี่วางไว้กระเป๋า
มีพระมีอะไรไงห้อยนี่ได้อยู่ไม่เป็นไร
so yeah, you know we blessings is coming, you know that we best. I love it, they know how we do it.
เอ็ดบอลไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปรี้ยวเปรี้ยว ห้อยไหนเหรอจะแนน
Vibes, you know we don't fuck it.
ห้อยมันก็ยาวถึงพื้นดิ
Like it or love it, it's double or nothing. You ain't getting money, then nigga you bugging. They mad.
เอาวางได้ไหม วางอย่างเงี้ย
เออวาง
Then I'm a bucket. OD, you know
โอ้
if it ain't moolah, we cannot discuss it.
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวโอ้นี่ไงที่กอไหม
กอกไงอ่ะ
She a Russian, she for the team. She bring her cousins, I'm bringing my
ไม่ได้อ่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยทำเอง
ทำหน่อยหนูอ่านคอมเมนต์ไม่ทันละ
It ain't no between, no between.
ถึงไหนแล้วนะ
She for the streets, feeling so peak.
แต้มตอนนี้อยู่ที่6-2นะคะไทยได้6ฮังการี2ค่ะ เข้ามามาอีกว่าแพ้ก็ส่วนแพ้ตัดสินก็ส่วนตัดสินหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องไปอ่านกติกาอีกรอบนะคะ ลูกนี้ double fault นะคะ เสิร์ฟเสีย2แต้มเป็นแต้มของฮังการีนะคะแต้มตอนนี้ที่6-3ค่ะ พี่ต้นเสิร์ฟเสียไปนะคะลูกแรกเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ ลูกนี้มันปิ่มล้นแล้วนะคะเตะยากนะคะเป็นแต้มของฮังการีนะคะแต้มนี้6-4ค่ะ เสียดายชายคู่เสียดายเหมือนกันแพ้ก็เสียดายค่ะแต่พวกเราทำเต็มที่แล้วนะคะ
ได้ต้น
ตอนนี้เรามาเชียร์คู่ผสมกันต่อค่ะ ต้องมาลุ้นช่วยคู่ผสมคู่กันช่วยกันนะคะ สวย แต้มนี้เป็นของไทยนะนี่เขาปาดเสียไปเองนะ
แต้มหนึ่งได้อยู่นะได้
แต้มอยู่ที่7-4ไทย7ค่ะ แดดเข้าตาย <laughs> ใช่ค่ะแดดแยงตาฝั่งโน้นมากเลยค่ะ
ได้ตามวง เหยียบไป
ตอนเสิร์ฟลูกที่2เสิร์ฟข้ามไปเขาเปิดหนึ่งชงอก เตะซ้าย โอ้โหลูกนี้ ทุกคนลูกนี้พี่ต้นเปิดได้แต่มันติดหลังคานะคะ เสียดายมากเป็นแต้มของฮังการีค่ะแต้มตอนนี้ที่5-7ค่ะ
ระวังแป๊ดนะระวังแป๊ดนะ
ค่ะ ใส่
ขวาอะไรนี่ขวา
อันนี้เราขึ้นนำไปที่5-8แล้วค่ะ สภาพแวดล้อมเล่นยากยากอยู่นะคะแต่ว่าดีที่วันนี้ยังไม่ค่อยมีลมเมื่อวานมีลมนะคะ ไม่เป็นไรสู้ต่อไปค่ะ ใช่ค่ะ
ระวังนะระวังนะ
เสิร์ฟเบาไปเหมือนตั้งเขาฟาดลูกสองก็ต้องเสิร์ฟให้มันข้ามเนี่ยค่ะถ้าเสิร์ฟเบาเขาก็ฟาดมาถ้าเสิร์ฟแรงเราก็เสิร์ฟเสียมันเป็นการเสิร์ฟที่แบบ ยากนะทุกคนลูกที่สองมันไม่ได้ง่ายนะคะ แล้วยิ่งโต๊ะมันเป็นโต๊ะโค้งความกดดันหลายๆอย่างค่ะ แต่ลูกนี้ข้ามป้ายไปเลยค่ะ ไปกันต่อใช่ไปกันต่อ ชนะถ้าชนะใครชนะคู่นี้เข้าชิงค่ะ อยากจะถอยซะเหลือเกิน ชงเข้าได้แบบนี้ได้เปรียบชงเขาได้แบบนี้ได้เปรียบใช่ค่ะ มาค่ะมาเข้ามาค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่6-9ค่ะ โหลูกนี้ ไม่ใช่5-9นะทุกคนแต่ว่าลูกเมื่อกี้เป็น6-9ไปเลย 9-6 6-9 นิดชงหวานเจี๊ยบใช่ค่ะหวานเจี๊ยบเลยค่ะ ตอนนี้6-9นะคะฮังการีเสิร์ฟ ลูกแรกติดตาข่ายไปค่ะ สรุปผลงานให้หน่อยได้ไหมครับว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ ไทยเราได้2ทองแดงจากประเภทคู่ผสมให้คู่ชายนะคะ ส่วนในประเภทคู่ผสมกำลังแข่งขันกันอยู่นะต้องรอดูต่อไป พี่นิดเป็นคนที่ชงเขาแม่นจริงจริงค่ะจริงค่ะ
มาที่เสือใหม่นะ
ในนัดนี้ขอให้นักกีฬาเตะบอลทีมไทยจงโชคดีมีชนะขอบคุณค่ะตอนนี้คะแนนอยู่ที่10-6นะคะเราได้10ฮังการี6ค่ะ ฮังการีรอบนี้มาดีเหมือนค่ะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่แบบค่อนข้างเคี่ยวนะทุกคนเพราะว่าแบบ เป็น Cat 2อ่ะเป็นแบบคะแนนสูงแรงสูงทุกคนนะคะเคี่ยวกว่าที่จีนอีกนะคะ ที่ชิงเต่าอีกนะเนี่ยแต้มของเราขึ้น set point ในเซตที่1แต้มตอนนี้ที่11-6ค่ะ
ไหม
คู่ชิงกี่โมง คู่ชิงกี่โมงเปรี้ยว
มานั่นแหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนดูให้ก่อน number 4นะคะเป็นแต้มของ ฮังการีแต้มตอนนี้11-7ค่ะ อ่ะ14-40ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ช่วยแอดดูไม่ทันนะทุกคน ชนะถ้าชนะรอบนี้เข้าชิงค่ะ
ไม่
ช่วงแรกๆเราทำอยู่นะคะในการจดสถิติเพราะว่าช่วงหลังมาด้วยเราแข่งเยอะนะคะทุกคน
2:40 เวลาไทย
อ่ะ
เอ้ย 14:40 เวลาไทย
ฮะ เอ้า เหยียบเส้นเหรอ โอ้โห เราทำอยู่นะทุกคนถ้าอยู่ที่ไทยถ้าแบบว่าเราซ้อมมาเราทำนะแต่เวลาแข่งเนี่ยแต่ช่วงแรกๆเราทำแต่ว่าทำไม่ทันเพราะว่าเราแข่งกันหลายทีมแข่งกันเยอะค่ะ เราไม่แอดตอนนี้ร้อนมากเลยค่ะ
ไปใจแม่ต่อไปว่า
ชิงแชมป์ประเทศไทยก็มีมาลงแข่งนะแต่ไม่เก่งพอใช่ก็มีอยู่บ้างค่ะเดี๋ยวรอดูที่เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมีแข่งที่ แห่งชาติเดี๋ยวรอดูแห่งชาติอีกทีนึงค่ะโอ้โหเขาหยอดสวยทุกคน แต้มตอนนี้9-11นะคะฮังการี9เรา11นะคะ ไทยส่งแข่งกี่ประเภทไทยส่งแข่งทั้งหมด2ประเภทก็คือคู่ชายกับ คู่ผสมนะคะ คู่ชายได้เข้าชิงไหมคู่ชายได้ที่3ทั้งคู่เลยค่ะ จ้า ปิดเกมเลย แก้แล้วค่ะแก้แล้วแก้แล้วเย้ จบแล้วโอ้ เซตแรกเป็นของเรานะคะ เราชนะฮังการีไปด้วยคะแนน12-9ค่ะเซตแรกเป็นของเราไปแล้วนะคะ ตอนนี้พักเบรก1 นาทีนะคะ
ประเทศอาหรับ
คู่ผสมเรามาลุ้นเข้าชิงค่ะ เฮ้ยจบแล้วทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น กว่าจะได้ ทำไมชายเดี่ยวเราไม่เข้าร่วมครับ เราส่งคู่ผสมนะคะเราก็เลยไม่ได้ส่งชายเดี่ยวนะคะ เพราะว่านักกีฬาหนึ่งคนสามารถเล่นได้แค่2อีเวนต์นะคะ เราส่งคู่ชายกับคู่ผสมมาเต็มแล้วนะคะ เซตที่2มาเชียร์กันต่อนะคะ แอดทานข้าวยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะแล้วตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว เลือกฟังเพลงไม่ได้แล้ว เสียงเหมือนแอดยาแล้วขอบคุณค่ะแต่ไม่ใช่นะคะแอดปลอมแปมค่ะ
ตาไว้พวกกรรมการเนี่ยนะแม่นที่เขา
เขาก็อยากชนะเราใช่ค่ะเราก็อยากชนะเหมือนกันนะไม่มีใครอยากแพ้นะคะเกมกีฬาเราพยายามทำเต็มที่เพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุดนะคะ ใช่ค่ะพี่อาร์ตยังอยู่ในช่วงรักษาตัวอยู่นะคะ เขาก็เหมือนกันแหละเขาก็เตะโดนหลังคาเหมือนกันแหละ ยกกล้องแทบจะไม่ทันหนักมาก ส่วนไทยเข้าชิงกี่คู่คะ ยังไม่ทราบนะต้องรอผลการแข่งขันในคู่นี้ก่อนนะคะ แต้มแรกเป็นของไทยนะคะขึ้นนำ 1-0 ค่ะ มาแล้วแต้มที่2แต้มที่2มาแล้ว0-2ค่ะ คู่ผสมไม่รู้ว่าเราต้องดูผลคู่นี้ก่อนนะทุกคนเรายังไม่รู้เลยนะ โอ้โหลูกนี้ชงล้นไป ทำไมรายการ World Series ชอบจัดแข่งแค่3ประเภทไม่แข่ง5ประเภทเลยครับ อันนี้แอดไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน อยู่ที่ฝ่ายจัดการแข่งขันนะคะแล้วก็อยู่ด้วยว่าเขาจะจัดอีเวนต์ประเภทไหนนะส่วนมาก5อีเวนต์เราจะจัดแค่ World Championship ไม่ค่อยจัด5อีเวนต์เท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ฝ่ายจัดมากกว่าเพราะว่า ตอนที่สเปนก็เห็นจัด5อีเวนต์นะตอนนั้นก็ World Championship เหมือนกันแอดก็ไม่แน่ใจ
ไม่รู้มันเลยเวลาหรอมันก็วัวโดนอะไรนะ บ่ายโมงครึ่งต้องไปถ่ายถ้าใครเข้าชิงอ่ะ
ใช่อาจจะต้องจบเลยตอนนี้แต้มอยู่ที่3-1นะคะไทยเราได้3ฮังการี1ค่ะ ดีเสิร์ฟดี
ถ้าชนะไปชิงกันนะ
เขาปาดแล้วโอ้โหลูกนี้เขาเตะข้ามป้ายไปเลยนะคะ เป็นแต้มของฮังการีแต้มตอนนี้ที่ 3-2ค่ะ
อาโปชนะ เอ้ยโปยังไม่ได้ชิงไม่ใช่หรอ อ๋อไอ้อาโปชิงกับไอ้มาเล็กไม่ใช่หรอ
อโปชิงกับมาเล็กเหรอเดี๋ยวใช่
ชนะไม่น่าเครียดแล้วเนี่ยเกือบแพ้อ้วนไหม เออมาเล็กอะเกือบแพ้อ้วนนั่งเครียดอยู่
อาโป
ชิงกับน้องมาเล็กอะ แสดงว่าไอ้นั่นแพ้ใครอะ
เริ่มบ่ายสาม
ไอ้โปแลนด์อะมันแพ้ใครไอ้ที่แชมป์โลกอะ
ชื่ออะไร
ไอ้บอส
ลูกนี้โต้กันนานมากทุกคนเด็ดบอล โอ้ทุกคนแอดอ่านไม่ทันนะคะแอดมัวแต่ดูเกมนะ อันไหนอ่านทันเดี๋ยวอ่านนะคะอันไหนอ่านไม่ทันอาจจะขออภัยด้วยนะคะอ่านไม่ทันจริงๆมันขึ้นเร็วมากค่ะ รายการนี้ฮังการีเยอะมากใช่ค่ะฮังการีมาเยอะมากนะเพราะว่า ranking เขาได้นะคะทุกคน แมตช์นี้ ranking เยอะด้วยนะคะ
ไอ้นั่นแชมป์โลกแบบโปแลนด์
มันยิกไปรอเราอีกแล้วอ้าวมันยิกชนะแล้วเหรอคะทุกคนแอดไม่ได้ดูนะแอดดูแค่สนามนี้ไม่ได้ไปเลย สกอร์ตอนนี้อยู่ที่3-2นะคะไทย3ฮังการี2ค่ะ
พี่เดียไม่เจอกันเองเดียว
แต้มนี้เป็นของ ฮังการีนะคะสกอร์อยู่ที่3เท่าค่ะ ใช่เดี๋ยวดูซักตกรอบเหรอได้ไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันน่ะน่าจะใช่ใครเข้าชิงเหรอเดี๋ยว
อาโปกับมาเล็ก
อโปกับมาเล็กอ๋อดูซักตกรอบมันจริงๆสวยสวยไม่ได้สวยเสิร์ฟนี่เสิร์ฟดีมากแต้มตอนนี้ที่4-3นะคะ รีโมทคู่ชิงดูไบ <laughs> ต้องมาเชียร์ช่วยกันค่ะเซตนี้มาเชียร์ให้เราได้เซตที่2ก่อนนะคะ เออ อู้เสิร์ฟดี อ่ะเปลี่ยนทรงนะคะฮังการีเสิร์ฟอ่ะผู้หญิงจะเป็นคนเสิร์ฟนะคะแต้มตอนนี้3-5ค่ะ
มาเสิร์ฟของเราเลยว่ะใส่ก็ดีจริงเลยว่ะ แหมว่ามา
ลูกแรกเขาเสิร์ฟติดเน็ตไปนะเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ
บาดังกูบ้าง
ไทยเข้ารอบอะไรบ้างเนี่ยค่ะเหลือตอนนี้เรากำลังแข่งเหลือคู่ผสมเนี่ยคู่ชายเราได้ที่3มาได้มา2เหรียญเลย ถ้าคู่นี้เราชนะเราก็จะเข้าชิงนะคะ โอ้โหลูกนี้เขาเสิร์ฟแฉบปลายโต๊ะ เป็นแต้มของฮังการีนะคะตอนนี้เขาไล่มาที่4-6ค่ะ
สนามเมื่อกี้ยิงหลับ ไปเดียวไปเดียว
บัง เดี๋ยว เอากระเป๋าขยับให้หน่อยทุกคนขยับแป๊บนึงนะ
โอ๊ะตายแล้ว
มันมี power bank นะเดี๋ยวมันนี่มันร้อนเกินเท่าไหร่แล้ววะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่4-7นะคะ โอ้ทุกคนพอมันขึ้นคอมเมนต์มันขึ้นรัวเลยนะแอดอ่านไม่ทันนะถ้าไม่ได้อ่านหรือไม่ได้ตอบใครก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ทีนี้เตะข้ามป้ายไปแล้วแต้มตอนนี้อยู่ที่4-8ค่ะ อ่ะเปลี่ยนเสิร์ฟว่าไทยเสิร์ฟแล้วแต้ม8-4นะไทย8ไทย4รายการต่อไปแข่งที่ไหนเมื่อไหร่คะรายการต่อไปเป็น รายการ World Championship ค่ะเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดของเทคบอลในตอนนี้นะคะ จัดแข่งที่เวียดนามค่ะวันที่ 4-8 ธันวาคมนะคะ 2567 นี้ค่ะใกล้แล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะ คู่ผสมถ้าเราชนะต้องแข่งกับบันยิกหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะถ้าเราชนะตอนนี้บันยิกไปรอแล้วค่ะถ้าเราชนะเราจะได้เข้าชิงกับบันยิกค่ะ น่าจะให้ที่3แข่งกันนะครับจะได้มีอะไรดูเพิ่ม <laughs> ถ้าแข่งกันก็คือเจอกันเองค่ะเมื่อกี้ แต่ก่อนนะการแข่งที่3แข่งแบบ คือที่3ต้องชิงใช่ไหมคะมันเหนื่อยมากเลยทุกคนแบบเพราะว่าแบบ ยังไม่จบอ่ะมันต้องมาชิงที่3อีก มันต่อเนื่องนะคะแมตช์ค่อนข้างเยอะนะคะเทคบอล พี่ต้นเสิร์ฟติดตะข่ายไปค่ะลูกแรก ตอนนี้แต้มที่9-5นะจะเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ ทำมา สวย ออกไปเสียดายมาก ตอนนี้เขาไล่ขึ้นมา อ่ะลูกแรกเอ็ดบอลเหรอเรื่องอะไร นึกว่าเสิร์ฟลูกสองแล้วเมื่อกี้ เอ็ดบอลลูกสองจริง โอ้โหเขาเตะข้ามป้ายไปเลยทุกคน แต้มตอนนี้เขาไล่มาที่9-6แล้วนะคะ เหนื่อยเลยถ้าต้องชิงกับบันยิก สู้อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต้มตอนนี้9-6นะคะพี่ต้นเสิร์ฟลูกที่1ลูกแรกเสิร์ฟติดตะข่ายไปค่ะ เสิร์ฟลูกที่2 double four นะคะเป็นแต้มของฮังการีค่ะ ตอนนี้เขาไล่ตามมาแล้วนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่7-9ค่ะฮังการีเสิร์ฟค่ะเอาล็อกเอาพี่ล็อกเอา โห ไป โอ้ เนี่ยค่ะสนามพังนะทุกคน เขาโมโหเลยนะแนวเนี้ยดูสนามอย่างนี้เลยนะ
อ๋อมันเอาพื้นไม้มันก็เลยลื่น ไม่ปกติมันต้องปูพรมไหมนี่เนี่ย
ใช่แบบสนามลื่นเมื่อกี้เขาลื่นเลยนะคะ
ใช่ไหมมันปกติมันเป็นพื้นพรมนี่เขาปูข้างล่างก่อนไง
เนี่ย ใช่อันนี้มันไม่มีพรมมันก็ เกี่ยว เอาออกให้หน่อย ทำการซ่อมสนามสักครู่ค่ะ ชายเดี่ยว ชายเดี่ยว ว่าชนะหรือแพ้ เซอร์เบียเจอใครเหรอ
ใช่เดี๋ยวอะไร
ชายเดี่ยวไหมเซอร์เบียเจอมาเล็กเหรอ เอาเมื่อกี้ให้เล่นใหม่เหรอ
ไม่เหรอไม่ได้แต้มเหรอ
เอาทำไมที่ของเรา ให้แต้มเขาเลยงงมาก
เซอร์เบียเจอ
เซอร์เบียเจอมาเล็กใช่ไหม
ใช่แล้วที่แพ้ไปนะ
ใช่ก็เขาถามเซอร์เบียแพ้น้องโปแลนด์ค่ะ น้องทุกคน ทีของเขาไอ้นี่นะ เป็นแต้มของไทยนะคะตอนนี้เป็น set point ของไทยแล้วนะคะ ขึ้นนำอยู่ที่ 11-7 นะคะ
เดียว ไม่ยกเลยสาวยืนอยู่ไอ้ต้นเตะลงตัว ไม่ได้เก่งนี่ที่ สนามคุณนี่ยังเรียนไปเตะลงอยู่
Set point ของเรานะคะ 11-7 ค่ะ เรียบร้อย จบเซตที่ 2 ไปด้วยคะแนน 12-7 ค่ะ สรุปผลการแข่งขันนะคะไทยเอาชนะฮังการีไปได้ 2-0 เซตค่ะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ